สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความหรูหรา ความสะดวกสบายและนวัตกรรมยานยนต์สมัยใหม่วันนี้เราภูมิใจนำเสนอสุดยอดประสบการณ์การเดินทาง ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อการโดยสารรถบัสไปตลอดกาล นี่คือ 2026 Thai Sleeper Bus Sleeper Bus แห่งอนาคตที่สร้างขึ้นเพื่อความเป็น VIP โดยแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่โชว์รูมสุดหรูแห่งนี้ สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือบรรยากาศที่เหนือระดับ พื้นหินอ่อนสีขาวเงางามสะท้อนประกายไฟสปอตไลท์ที่หรูหรา แสงไฟ VIP ที่จัดวางอย่างลงตัวส่องกระทบกับตัวรถบัส สร้างความโดดเด่นราวกับผลงานศิลปะในแกลเลอรี่ระดับโลก 2026 Thai Sleeper Bus ถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยและสง่างามตัวถังใช้วัสดุผสมที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้ทั้งประหยัดพลังงานและให้สมรรถนะที่เหนือกว่า ทุกมุมมองเต็มไปด้วยรายละเอียดที่หรูหรา ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ล้ำ ไฟหน้าเลดอัจฉริยะที่ส่องสว่างได้ไกลและคมชัด หรือเส้นโค้งด้านข้างที่สะท้อนความเป็นศิลปะและวิศวกรรมในเวลาเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้บัสรุ่นนี้แตกต่างอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก หากแต่คือประสบการณ์ภายในที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อผู้โดยสาร VIP เท่านั้นเมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายระดับ 5 ดาว เบาะนั่งแต่ละตัวถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบ สามารถปรับเอนได้จนกลายเป็นเตียงนอนเต็มรูปแบบ แต่ละที่นั่งมีม่านส่วนตัวเพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุด ระบบไฟภายในห้องโดยสารใช้เทคโนโลยี Ambient Lighting ที่สามารถปรับเฉดสีและความสว่างได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสาร ไม่ว่าจะต้องการบรรยากาศโรแมนติก ผ่อนคลายหรือสดใสทุกอย่างสามารถควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส บนหน้าจอสัมผัสส่วนตัวที่ติดตั้งไว้ในแต่ละที่นั่ง นอกจากนี้ระบบความบันเทิงภายในยังจัดเต็มด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ความละเอียดสูงระดับ 8K พร้อมหูฟังตัดเสียงรบกวนที่ให้ประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์หรือฟังเพลงที่สมบูรณ์แบบที่สุด อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมถูกติดตั้งไว้ตลอดทั้งคันรถ ทำให้การเดินทางของคุณไม่ขาดตอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดบนเส้นทาง หากพูดถึงความปลอดภัย 2026 Thai Sleeper Bus ก็ยังคงเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ด้วยระบบ AI อัจฉริยะที่ตรวจสอบเส้นทางการจราจรและสภาพถนนแบบเรียลไทม์ระบบเบรก ABS รุ่นล่าสุดระบบควบคุมการทรงตัวและระบบเตือนการชนล่วงหน้าทุกอย่างทำงานร่วมกัน เพื่อให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าการเดินทางทุกก้าวคือความปลอดภัยสูงสุด และสำหรับนักธุรกิจหรือผู้โดยสารที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ห้อง VIP ส่วนตัวได้ถูกติดตั้งอยู่ภายในบัสนี้ ห้อง VIP มีทั้งโซฟาหรูโต๊ะทำงานมินิบาร์และระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ครบวงจร เหมือนยกออฟฟิศเคลื่อนที่ขึ้นมาไว้บนถนน สิ่งที่ทำให้การโดยสารบอใบไม้นอหนู 2026 Thai Sleeper Bus แตกต่างจากบัสทั่วไป คือการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่ผ้าม่านที่เลือกใช้วัสดุเกรดพรีเมียม ไปจนถึงกลิ่นหอมอโรมาที่กระจายอย่างบางเบาภายในห้องโดยสาร เสียงดนตรีบรรเลงจากลำโพงรอบทิศทางคุณภาพสูงทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย โชว์รูมที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อสะท้อนความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์ของบัสรุ่นนี้อย่างแท้จริง พื้นหินอ่อนขัดเงาแสงไฟที่ส่องประกายระยิบระยับและผนังกระจกใสที่สะท้อนภาพรถบัสเสมือนอัญมณีล้ำค่า ทุกองค์ประกอบถูกรวมกันเพื่อย้ำเตือนว่า 2026 Thai Sleeper Bus ไม่ใช่เพียงแค่พาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์ของรสนิยมความสำเร็จและความหรูหราสูงสุด การเดินทางไม่ควรเป็นเพียงการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่ควรเป็นประสบการณ์ที่จดจำได้ตลอดชีวิต และนั่นคือสิ่งที่ 2026 Thai Sleeper Bus มอบให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเดินทางไกลแค่ไหนคุณจะรู้สึกเหมือนได้พักผ่อนในโรงแรม 5 ดาวที่เคลื่อนที่ได้จริง ทุกโค้งทุกเส้นทางทุกนาทีของการเดินทางจะเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความภาคภูมิใจเพราะคุณไม่ได้เดินทางไปกับบัสธรรมดา แต่คุณกำลังเดินทางไปกับสุดยอดบัสแห่งอนาคตที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคุณโดยเฉพาะ นี่คือ 2026 Thai Sleeper Bus ความหรูหราความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และนวัตกรรมที่ถูกรวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อมอบประสบการณ์การเดินทางที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ขอบคุณที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งขององค์การเปิดตัวอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ และเราหวังว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมเลือนกับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความหรูหรา ความสะดวกสบายและนวัตกรรมยานยนต์สมัยใหม่วันนี้เราภูมิใจนำเสนอสุดยอดประสบการณ์การเดินทาง ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อการโดยสารรถบัสไปตลอดกาล นี่คือ 2026 Thai Sleeper Bus Sleeper Bus แห่งอนาคตที่สร้างขึ้นเพื่อความเป็น VIP โดยแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่โชว์รูมสุดหรูแห่งนี้ สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือบรรยากาศที่เหนือระดับ พื้นหินอ่อนสีขาวเงางามสะท้อนประกายไฟสปอตไลท์ที่หรูหรา แสงไฟ VIP ที่จัดวางอย่างลงตัวส่องกระทบกับตัวรถบัส สร้างความโดดเด่นราวกับผลงานศิลปะในแกลเลอรี่ระดับโลก 2026 Thai Sleeper Bus ถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยและสง่างามตัวถังใช้วัสดุผสมที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้ทั้งประหยัดพลังงานและให้สมรรถนะที่เหนือกว่า ทุกมุมมองเต็มไปด้วยรายละเอียดที่หรูหรา ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ล้ำ ไฟหน้าเลดอัจฉริยะที่ส่องสว่างได้ไกลและคมชัด หรือเส้นโค้งด้านข้างที่สะท้อนความเป็นศิลปะและวิศวกรรมในเวลาเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้บัสรุ่นนี้แตกต่างอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก หากแต่คือประสบการณ์ภายในที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อผู้โดยสาร VIP เท่านั้นเมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายระดับ 5 ดาว เบาะนั่งแต่ละตัวถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบ สามารถปรับเอนได้จนกลายเป็นเตียงนอนเต็มรูปแบบ แต่ละที่นั่งมีม่านส่วนตัวเพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุด ระบบไฟภายในห้องโดยสารใช้เทคโนโลยี Ambient Lighting ที่สามารถปรับเฉดสีและความสว่างได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสาร ไม่ว่าจะต้องการบรรยากาศโรแมนติก ผ่อนคลายหรือสดใสทุกอย่างสามารถควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส บนหน้าจอสัมผัสส่วนตัวที่ติดตั้งไว้ในแต่ละที่นั่ง นอกจากนี้ระบบความบันเทิงภายในยังจัดเต็มด้วยหน้าจอขนาดใหญ่ความละเอียดสูงระดับ 8K พร้อมหูฟังตัดเสียงรบกวนที่ให้ประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์หรือฟังเพลงที่สมบูรณ์แบบที่สุด อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านดาวเทียมถูกติดตั้งไว้ตลอดทั้งคันรถ ทำให้การเดินทางของคุณไม่ขาดตอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดบนเส้นทาง หากพูดถึงความปลอดภัย 2026 Thai Sleeper Bus ก็ยังคงเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี